กระทิง บอลลั่นถ้าผิดจริงยอมรับสารภาพพร้อมออกจากวงการทันที จากกรณีเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้เผยรายชื่อนักแสดงหนุ่มช่อง 3 กระทิง ขุนณรงค์ ประเทศรัฐ และบอล กัมมัญ กลมแก้ว อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ Forex 3D ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น คืบหน้าล่าสุดในวันนี้ กระทิงและบอลได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกกับรายการโหนกระแส ซึ่งช่วงท้ายของการสัมภาษณ์ กระทิงได้กล่าวเอาไว้ว่า ผมยอมรับสภาพถ้าเส้นทางบันเทิงไม่ได้ไปต่อที่ออกมาพูดวันนี้อยากให้ทุกคนได้รู้ความจริงในสิ่งที่ตนเจอและสัมผัสมาว่าตนได้เจอเขาจริงไปกินข้าวไปเที่ยวกับเขาแต่ตนไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นโกงสมมุติว่าไม่ได้ไปต่อก็ไม่เป็นไรโอเคยอมรับเพราะอย่างน้อยๆก็ได้ออกมาพูดออกมาชี้แจงแล้วถ้าสมมติว่าทิงผิดจริงผมยอมออกจากวงการออกจากช่อง 3 ผมอยากจะขอโทษที่ไม่ได้ออกมาพูดตั้งแต่แรกเพราะผมไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้แต่อันนี้คือบทเรียนของผมว่าคิดง่ายคิดน้อยเกินไปซึ่งผมไม่ได้โทษใครผมโทษตัวเองซึ่งถ้าผลออกมาว่าผิดจริงโกงจริงรู้เห็นจริงผมยอมออกจากวงการเพราะคงไม่มีใครดูละครที่ผมเล่นอยู่แล้วและอยากจะขอโทษสังคมที่ได้รับผลกระทบแล้วผมไม่ได้ออกมาพูดหรือเป็นกระบอกเสียงแทนพวกเขาเพราะตอนนั้นคิดน้อยเกินไปขณะที่บอลก็พูดว่าต้องยอมรับสภาพถ้าถูกต้องก็คงเดินหน้าต่อแต่ถ้าผิดจริงก็ปล่อยให้เป็นตามกฎหมายและการเดินออกจากวงการมันเป็นการรับผิดชอบของผมถ้ามันย้อนเวลากลับไปได้ผมก็คงออกไปแจ้งความผมไม่ได้อยากให้เรื่องมันเกิดแบบนี้แค่อยากทำให้มันถูกต้องผมขอโทษทุกคนและช่อง 3ที่ได้รับผลกระทบไปหมดนี่คือบทเรียนราคาแพงสำหรับผม